หัดหน้า 46 และ 47 นะคะ เขาบอกว่าแสดงวิธีหาผลลบและคำตอบและตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ต้องตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ แต่ถ้ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว นักเรียนต้องทำให้เป็นเศษเกินด้วยนะคะ ข้อ 1 เขาให้3ส่วน8ลบ1ส่วน10มา ส่วนเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ ส่วนเป็น8และ10 ถ้าส่วนไม่เท่ากันเราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ จะทำส่วนให้เท่ากันได้นั้นทำส่วนเป็นอะไร ก็ให้เราเอาส่วนของ8และ10มาหาคอรนอนะคะ8และ10 8และ10มาหาคอรนอ8และ10เป็นจำนวนคู่นะคะ นักเรียนใช้ แม่2หารได้เลย2คูณ4ได้8 2 5ได้10ไม่มีตัวจำนวนใดมาหาร4และ5ลงตัวได้แล้ว ก็แสดงว่าเสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคอรนอเท่ากับ2คูณ4คูณ5 2คูณ5ได้10 5คูณ4ได้40เพราะฉะนั้นเราต้องทำส่วนให้เป็น40ตรงนี้นักเรียนไปคิดในกระดาษทดนะคะ เรารู้แล้วว่าเราต้องทำส่วนให้เท่ากับ40วิธีทำนะคะ บรรทัดแรกนักเรียนลอกโจทย์ลงไปเลยค่ะ3ส่วน8ลบ1ส่วน10เท่ากับ เราต้องทำส่วนจำนวนแรกนะคะ เศษส่วนแรกคือ3ส่วน8เนี่ยให้มีส่วนเป็น10ก็ให้มีส่วนเป็น40นะคะ3ส่วน8 8คูณอะไรได้40 8คูณอะไรได้40คะ8คูณ5ได้40เพราะฉะนั้นคูณ5ทั้งบนและล่างนะคะ ลบ เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบนะคะ ใส่อีกหนึ่งวงเล็บค่ะ ทำส่วนต่อไปให้เป็น มีส่วนเป็น 40 นะคะ1ส่วน 10 10 ตัวนี้คูณอะไรแล้ว ได้ 40 10 คูณ 4 ได้ 40 เพราะฉะนั้นคูณ 4 ทั้งบนและล่างนะคะ บรรทัดต่อไปเขียนเท่ากับค่ะ ทำทีละวงเล็บค่ะ การคูณเศษส่วน เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ วงเล็บแรก3คูณ5ได้ 15 ส่วนด้วย8คูณ3คูณ5ได้ 15 8คูณ5ได้ 40 บวกกับ ลบนะคะ ลบกับ1คูณ4ได้ 4 ส่วนด้วย10คูณ4ได้ 40 ตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ให้เอาเศษมาลบกันนะคะ15ลบ4เหลือ 11 ส่วนคงเดิมนะคะ 40 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ 11ส่วน 40 11ส่วน 40 ไม่มีจำนวนใดที่หารลงตัวแล้วทั้งสองจำนวนนะคะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลย ตอบ 11ส่วน 40 ตอบเป็นเลขอาราบิกนะคะ ไม่ต้องตอบเป็นเลขไทยนะ แล้วก็ขีดเส้นใต้2เส้นค่ะ ใช้ไม้บรรทัดทาบด้วยนะคะ ทำงานให้เรียบร้อยนะ ข้อ2ค่ะ ตัวอย่างข้อที่2 ข้อที่2เขาให้7ส่วน10มา เอาไปลบกันนะคะ ขอเขียนโจทย์ใหม่นิดนึง ข้อ2เขาให้7ส่วน10ลบกับ9ส่วน10ข้อนี้ ลบกับ9ส่วน15นะคะ ส่วนยังไม่เท่ากันนะคะ ส่วนเป็น10และ15เราต้องทำส่วนให้เท่ากัน โดย จะทำส่วนให้เท่ากันนั้นใช้ วิธีการหาคอรนอโดยการนำ10และ15ไปหาคอรนอนะคะ นักเรียนไปทดในกระดาษทดนะคะ ช่วยครูทำไปด้วยค่ะ ก็จะได้2คูณ5ได้10 2 10กับ5นะคะต้องใช้แม่3หารนะคะ ลงท้ายด้วย0กับ5ใช้แม่5หารได้เลย5 2ได้10 5 3ได้15 2และ3ไม่มีจำนวนใดหารลงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคอรนอของเรา คอรนอเท่ากับ5คูณ2ได้10 10คูณ3ได้30เราต้องทำส่วนให้เป็น30นะคะ วิธีทำบรรทัดแรกเขียนโจทย์ลงไปก่อนค่ะ7ส่วน10ลบ ผู้เขียนใหม่ก็ได้7ส่วน10ลบ9ส่วน15เท่ากับ ทำส่วนให้เท่ากันนะคะ เอาเศษส่วนแรกมาก่อนเลย7ส่วน10 10ตัวนี้ต้องคูณอะไรและได้30นะคะทำส่วนให้เป็น30ก็คือคูณ30คูณ3ได้30เพราะฉะนั้นคูณทั้งบนและล่างนำ3ไปคูณทั้งบนและล่างเชื่อมด้วยเครื่องหมายลบเหมือนเดิมค่ะ ลบด้วยอีก1วงเล็บนะคะ9ส่วน15 15ตัวนี้นะคะนักเรียนต้องทำส่วนให้เป็น30ด้วย นำอะไรไปคูณดี5คูณ15คูณอะไรได้30ก็คือ15คูณ2ได้30นำ2ไปคูณทั้ง บนและล่างนะคะ ต่อไปทำทีละวงเล็บค่ะ7คูณ3ได้21ส่วนด้วย10คูณ3ได้30ลบกับ9คูณ2ได้18ส่วนด้วย15คูณ2ได้30ตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้วส่วนเท่ากันแล้วจับเศษมา ลบกันนะคะ21ลบ18เหลือ3ส่วนคงเดิมคือ30บรรทัดต่อไปเขียนตอบนะคะ ตอบ3ส่วน30เอ๊ะ3ส่วน30นี้เป็นอย่างต่ำหรือยัง ยังไม่เป็นอย่างต่ำเพราะฉะนั้นเราทำให้เป็นอย่างต่ำด้วยนะคะ เท่ากับ เอาแม่3ไปหารได้เลยนะคะ ทั้งเศษและส่วน3 1 3 30เป็น30เพราะฉะนั้น คำตอบคือ3ส่วน1ส่วน10นะคะ บรรทัดต่อไปเขียนตอบค่ะ ตอบ1ส่วน10ขีดเส้นใต้2เส้นด้วยนะคะ ตรงต่ออบตอบขีดเส้นใต้2เส้นด้วย ต่อบตอบขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ
ลงมาโน้ต อยู่บ้านเปล่า มาโน้ตเดี๋ยวลงข้อความให้ครูหน่อย ข้อความที่เพื่อนส่งมาให้อะ ไอ้ที่ของพรุ่งนี้
อ่ะ
เดี๋ยวครูส่งไฟล์ให้
ข้อต่อไปนะคะ
ดูแกะดูเลย ถ้าป้ายมาเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวครูจะส่งของม.5
ข้อต่อไปเขาให้13ส่วน16ลบ7ส่วน12มานะคะส่วนยังไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนโดยนำส่วนมาหาคอรนอนะคะเอา16แล้วก็12มาหาคอรนอ
เพื่อนที่มันอยู่ที่มันตายเจ้าของ เจ้าของโทรศัพท์นะโบเจ้าของ ถ่ายคลิปอะไร
ถ้าเป็นจำนวนคู่ก็ใช้เลขคู่หารนะคะเลข2หารได้เลย2คูณ8ได้16 2คูณ6ได้12 2 6 12นะคะยังหารต่อได้หารต่อค่ะ
ถ้ามันบอกชื่อพ่อแม่มันมา
2 4ได้8 2 3ได้6ไม่มีจำนวนใดหารลงได้แล้วนะคะตีเส้นปิดคอรนอของเราใช้ตัว L
ถ้ามีก็อ่านถ้าดูแล้วเป็นผู้หญิงก็เขียนนางเลย
กรน
เขียนนาง
เท่ากับ3คูณ4ได้12 2คูณ2ได้4 4คูณ12ได้48เพราะฉะนั้นเราต้องทำส่วนให้ได้เท่ากับ48วิธีทำค่ะ บรรทัดแรกเขียนเลย13ส่วน16ลบ7ส่วน12เท่ากับ ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ 13 ส่วน 16 ขีดเส้นยาว 1 เส้นค่ะ
อยู่วงการมาเรียนมาพอเพียง
เดี๋ยวเราค่อยหาตัวมาคูณนะ ลบไว้ก่อน 7 ส่วน 12 ต้องทำส่วนให้เป็น 48 เหมือนกัน หาตัวไปคูณแล้วได้ส่วนเท่ากันนะคะ ต้องส่วนต้องเป็น 48 16 คูณอะไรได้ 48 16 คูณ 3 ได้ 48 เพราะฉะนั้นคูณ 3 ทั้งบนและล่างนะคะ ต่อไป 12 ตัวนี้ส่วนยังไม่เป็น 48 ก็ต้องใช้ 4 ไปคูณ ทั้งบนและล่างนะคะ เท่ากับ ทำทีละวงเล็บค่ะ 13 คูณ 3 ได้ 39 ส่วนด้วย 39 ส่วนด้วย 16 คูณ 3 ได้ 48 ลบกับ 7 คูณ 4 ได้ 21 7 คูณ 4 ได้ 28 นะคะ 7 คูณ 4 ได้ 28 ส่วนด้วย 12 คูณ 4 ได้ 48 ตอนนี้ส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ให้จับเศษมาลบกัน 39 ลบ 28 ได้ 11 ส่วนด้วย 48 ส่วนคงเดิมนะคะ 11 และ 48 ไม่มีจำนวนใดหารลงแล้ว เพราะฉะนั้นตอบได้เลย ตอบเป็นเลขอาราบิกนะคะ เขียนตอบตอบ 11 ส่วน 48 ขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ ตรงตอบตอบ แค่นี้เองนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหน ทักไลน์ส่วนตัวมาถามครูวรรณได้เลยนะคะ